อ่ะนักเรียนดูภาพนะคะแล้วช่วยครูโบตอบหน่อยว่าอะไรบ้างที่เป็นสินค้าแล้วก็อะไรบ้างที่เป็นบริการนะคะอย่างภาพแรกอะตอบโบหน่อยค่ะภาพนี้คือสินค้า ภาพที่สองคือรถเมล์เป็นอะไรคะ บริการ ภาพที่สามเครื่องแต่งกายที่โรงเรียนเราเป็นอะไรคะลูก สินค้า ภาพที่สี่ บริการภาพที่ห้า และภาพที่หกคือ สินค้า อ่าแปลว่าเรียนเข้าใจสินค้าก็คือสิ่งที่ผลิตออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเราแล้วก็บริการก็คือสิ่งที่ทำไมคะอำนวยความสะดวกให้กับเราอ่ะเรียนเข้าใจตรงนี้ยังลูกแยกประเภทได้ไหมคะว่าอะไรคือสินค้าอะไรคือบริการแยกได้ไหมคะ ได้ อ่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยการผลิตกันอันแรกที่ดินที่ดินในที่นี้มีร้านซ่อมรถกับสวนผลไม้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะอ่าถูกต้องต่อมาแรงงานในที่นี้ก็จะมีพนักงานกับช่างตัดผมใช่แรงงานไหมคะใช่ ต่อมาด้านที่สามจะเป็นทุนทุนในที่นี้มีถุงกระดาษและผลไม้ นักเรียนว่าถูกต้องไหมคะที่เป็นทุน ถูกต้องแล้วก็ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของบริษัทเจ้าของร้านหนังสือหรือว่าจะเป็นเจ้าของร้านกล้วยทอดก็ได้แบบนี้ใช่ผู้ประกอบการไหมคะ
ใช่
ใช่ทีนี้นักเรียนลองยกตัวอย่างให้ครูโบฟังหน่อยว่าในท้องถิ่นของเรามีต้นทุนอะไรบ้างที่เยอะเลย
กล้วยค่ะ
มีอะไรนะคะ
กล้วยค่ะ
ที่ไหนลูก
ที่โรงเรียน
อ่าที่โรงเรียนของเรามีอะไรคะมีกล้วยเป็นจำนวนมากเลย
บ้านผมมีอัญชันครับ
มีอะไรนะคะ
อัญชันครับ
อ่าบ้านน้องบอลมีอัญชันอัญชันเอาไปทำอะไรลูก
เอาไปต้มกินครับ
ตากแห้งก่อนไหมคะเออใช่เลยแปลว่าสิ่งที่เพื่อนพูดมาเป็นต้นทุนการผลิตในชุมชนของเราถูกต้องไหมคะถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวครูโบนะคะจะพาไปดูแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเราซึ่งตั้งอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่โรงเรียนของเราเลยเป็นโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์จากกระทรวงพลังงานซึ่งมีรุ่นพี่นะคะชั้นป หก ได้ทำกล้วยตากไปแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยนะคะไปไหมคะ ไปค่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครูบอกไว้ด้านบนจำได้ไหมคะที่ว่าจะมีชาวบ้านเอาอะไรคะ เอาอัญชันมาอบเอาปลามาอบย่าน้องบอลเอาอะไรมาอบนะลูก
อัญชันครับกับปลาเค็มครับ
อ่ะ ครับอันนี้จะเป็นระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงานนะลูกซึ่งมาตั้งอยู่ที่โรงเรียนเราแล้วชาวบ้านก็มาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยเราพร้อมที่จะไปดูกล้วยตากกันหรือยัง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกล้วยตากกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยตากที่พี่ป หก ทำไว้ โดยใช้พลังงานอะไรคะ แสงอะไรลูก แสงอาทิตย์นักเรียนสังเกตกล้วยเราทำไมคะ แห้งไหมลูก แห้ง คุณย่าน้องบอลมาอบอัญชันแห้งไหมคะ
แห้งจนกรอบครับ
แห้งเลยครับ เป็นไงลูก เราใช้เวลาอบไม่นานนะลูกนะ อันนี้คือมีคุณย่าน้องบอลแล้วก็มีคุณยายน้องปาล์มที่เอาปลามาอบใช่ไหมคะ พริกก็มีพริกบ้านน้องปิ่นใช่ไหมลูก อ่า อันนี้ก็จะเป็นกล้วยของพี่ปหกนะคะ นี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เลย อันนี้ก็คือต้นทุนของเราที่โรงเรียนเรามีถูกต้องไหมคะ เมื่อกี้ปาบอกว่ากล้วยจากไหนนะลูก อ่า จากโรงเรียนเราทำมาเป็นกล้วยอะไรคะ กล้วยตากจากพลังงานแสงอาทิตย์ โอเค
ดริยาชิม
อ่ะสรุปบทเรียนไว้นะลูก การผลิตสินค้าและบริการ ปัจจัยในการผลิตถือว่าสำคัญนะคะ เพื่อทำไมคะ เพื่อให้สินค้าและบริการของเรามีคุณภาพตรงตามความต้องการของบริโภคผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคพึงพอใจสินค้าของเราทำไมคะ ขายได้ไหมลูก ขายดีไหมคะ เป็นที่ต้องการของอะไรคะ ตลาด ดังนั้นการผลิตให้มีคุณภาพถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ